สวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับจ้อง TK ยอดนักชิมนะฮะ ยูฮู เดี๋ยว ผมอัดคลิปยังเนี่ยโอเคอัดแล้ววันนี้ก็มาพบกับ map นี้เหมือนเดิมนะครับโอ้โหเอ้ยผมลืมชื่อ map ไปเลยยังไงเนี่ยโอ้โห map นี้สร้างมานานแล้วนะทุกคนแบบผมชอบ map นี้มากเลย แต่ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้เล่นหรอกเพราะต้องเล่นเกมอื่นโอเคอันนี้อะไรนะ เออจะเป็นคนควบคุมเลเซอร์ระวังโดนจี้จี้ เราเราต้องหลบเลเซอร์ใช่ไหมทุกคนโอเค เอ่อ อุ๊ยเอาอืม นี่คิดจะหลอกฉันนะหรอ ผมยืนตรงนี้ยืนยืนตรงมุมมุมเอาทุกคน ยืนมุมแล้วเขาก็จะปักอย่างนี้มาแล้วโอ้โห หรือไม่ก็เขาเป็นคนใจดีไม่รู้นะ ผมผมผมไม่ค่อยชอบอันนี้เท่าไหร่ดู รูปมันลบของหมดผมหายไปหมดเลยดูโอ้โห หมวกมันเท่นะแต่นั้นเออ ดื่ม น้ำนี้ดีกว่างอมงอม อร่อย หน้าตา ตอนนี้ของกลายเป็นคนมี energy เอ้ยอู้ผมเกือบโดนแล้วโอ้โห เจ็บ อ่าฮะเราก็เดินไปเลย โอ้ ง่ายๆ easy มีความสามารถ นี่โอเคผมผมก็เลยไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่นะทุกคนเนาะนะ ผมว่าตอนนี้เนี่ยผมจะเก็บตังค์ซื้ออะไรนะผมขอหาก่อน ผมจำได้นะทุกคนว่าผมจะซื้ออะไร เออ อ๋อ เป็นถ้วยเป็นอาหารถ้วยอันนี้ตัวสลัดอันนี้โอเค โอ้ทำเหมืองหาแร่ เกมนี้ผมชอบมากเลยแต่มันยากมากเลย เพราะว่าเราเนี่ยได้มาตกที่หลุมแล้วเราก็ต้องไปหามรกตนะทุกคน นั่นคือมรกตของผม มรกตอยู่ฝั่งนี้ชัวร์ นี่ผมบอกแล้ว ยืนนี่ผมฉลาด โอ้โหทุกคนผมฉลาดมากเลยโอ้โห ทุกคนโอ้โหไม่อยากจะเชื่อ ทุกคนเห็นไหมตอนนั้นชื่อนั้นน่ะคือสูงผม ไปเห็นชื่อนั้นแล้วคุณก็รีบขุดไปฝั่งนั้นทันทีเลยนะบทขยี้เตาปฏิกรณ์ว้าว ทำไมชื่อมันคนนี้มันคุ้นๆจังเลย ก็ไม่น่าคุณนะน่าจะคุ้นหรือว่าคุ้น อ๋อคนละคนคนละคนไม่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 ใช่คนนี้สิ นี่นี่ใช่ใช่เลยคนคนเมื่อกี้เนี่ย เครื่องสูบผมเจอแบบแบบนี้มาบ่อยผมก็เลยว่าเอามันง่ายเกินไปนะทุกคนมันง่ายเกิน ไป อ้าวเจ็บจังเลยเอาโอ้มันหมุนด้วยมันมีหมุนด้วย โอเค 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 เอ้าทางนี้เหมือนเดิมไปแล้ว อ้า <laughs> แล้วผมจะไปเดินทำไม แล้วผมจะเดินไปตรงนั้นทำไม โอเค เดี๋ยวผมจะทำการพาทุกคนแม่ฮะ ทุกคนมาทำ Easter egg กันนะครับ Easter egg ของแบบนี้นี่แหละ ไป อย่างแรกให้พวกคุณเนี่ยไปกดตรงหมวกตรงนี้นะทุกคน กดปุ๊บ กดไปหนึ่ง แล้วคุณก็มาเดินตามผมมาเลยนะ เดินตามผมมาเลยนะครับทุกคน ไม่ต้องห่วงหรอกนะ <laughs> แต่เวลามันจะหมดก่อนนะสิ โอ้ว่าจะพาทำ Easter egg นะทุกคน เวลามันจะหมดลงแล้ว แบบเมื่อกี้มันเป็นแบบง่ายๆแต่ผม วิ่งไปตายแค่นั้นนะครับทุกคน เพราะว่ามันง่ายเกินไป <laughs> โอเคทุกคนกระโดดตรงนี้ก็อึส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 อึลึกอึส แล้วก็ มาทางนี้มากดอันที่สอง แล้วก็ทุกคนทำตอนไหนก็ได้นะทุกคนมันอ้อไปที่ระเบียงนี่ ของช่องผมเลยนั่นนี่อันนี้คือหมวกกันหนึ่งไม่ อะอืม ผมบอกเลยจากทฤษฎีผมแล้วเนี่ยผมมาขึ้นไปตรงระเบียงตรงนี้ให้ได้แน่นอน คนแรกฉันเป็นคนแรกเท่านั้นผมบอกเลย คนแรกมันคือฉันเงือวิ่งเป็นคนแรก skill ผมทางนี้ไม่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 ทางนี้ไปคนน้อยดีกว่า อืม ไปทางนี้ จากทฤษฎีของผมแล้ว ถูกต้องไม่ไม่ถูก ไปทางนี้ก่อนเลยทางนี้ก่อนเลย ปึ๊บเอ้ยถูกต้องทางนี้ต่อสิครับ อ่าผมมาถูก โอเคโอเคจากนั้นผมก็จะไปทางนี้ก่อนดีกว่า เออตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ตรงไหนต่อ เออตรงนี้ ไม่ไม่ถูกสวยแล้ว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  โอเค ตรงนี้ไปฝั่งนี้ดีกว่า เอ้ยตรงนี้เป็นตรงอะไรเนี่ยอ๋อทางน่าจะเป็นทางเก่าหรือเปล่า ไอ้นี่มันตรงอะไรเนี่ยโอ้โห ไม่เคยมาเจอฝั่งนี้เลย โอเค ปึ๊บเอ้าผิดทางอีกโอ้โห สวยแล้วทุกคนสวยแล้วเออ ตรงไปทางฝั่งนี้ดีกว่าแล้วก็ไปฝั่งนี้ เมื่อไหร่เราจะพบระเบียง <laughs> มาปิดฝั่งนี้โอ้ โอเคไปตามเพื่อนฝั่งนี้โอ้หมดเวลาไม่มีใครไปถึงโอ้ เดี๋ยวจะไปเก็บ Easter egg ตรงนั้นต่อ โอเคก่อนโอเคเหลืออีกสองหมวกนะทุกคน ไปเก็บ Easter egg ตรงนั้นกันต่อกันเลย ห้ามโดนสารพิษแต่ฉันจะโดนฉันจะทำ Easter egg ให้ทุกคนดู งั้นทุกคนกดตรงนี้ปิดโอเคกดแล้วใช่ไหมทุกคนแล้วเราก็มาเดินไปตรงนี้ต่อ เดินต่อไปเดินต่อไปอ๋ออ๋อ งั้นเราจะเล่นให้หมดเลยดีกว่าฮะ สารพิษก็คือน่าจะให้เราไปยืนตรงสีน้องและสีอื่นน่าจะเป็นที่มีสารพิษนะ ยืนตรงสีเขียวนี่ เอ้า ทำไมเพื่อนไม่มา สีแดงคือซึบตาย เอ้ยไม่ตาย เฮ้ยเป็นไปไปได้ไงครับเนี่ยโอ้สีเหลืองมันเริ่มมีเห็นรอเพื่อน โอเคครับทุกคน ไปอ้องสีเหลืองเหมือนเดิมสีเหลืองเหมือนเดิมนะสีเหลืองเหมือนเดิมโอเค สีเหลืองเหมือนเดิมสีน้ำสีฟ้า เดี๋ยวนะซึบนี่ ไม่มีใครมาตามผมเลย ไปสีเขียวอูสอูส ไม่มีใครตายเลยเนี่ยทุกคนแบบมีแต่คนฉลาดมากเลย มีแต่คนเก่งๆอ๋ออ๋อตึ๊บนี่อันนี้อ่ะเพื่อนค้างเพื่อนก็ตกสิอ๋อไม่ตกอ๋อ สีฟ้ามาร้องอู้ สีฟ้า ผมขออภัยครับเรื่องคลิปที่แล้วที่มันมีเสียงติดติดกับขัดนิดหน่อยนะครับทุกคนแล้วก็มีเสียงพัดลมหรือ เสียงกดปั๊บอิด นะครับทุกคนต่อไปนะทุกคนเราก็ไปก่อนนี้ต่อผมไม่แน่ใจว่าคลิปนี้จะได้ยินเสียงพัดลมหรือเปล่านะครับทุกคน โอเคตอนนี้นักดาบนักฆ่านักดาบฆาตกรถูกแล้ว เอออย่าลืมลืมให้กดกระดูกตรงนั้นด้วยนะทุกคน แล้วเราก็มาที่เต็นท์สีแดงตรงนี้ เรากดด้านในกดกดโอเคกดแล้วโอเค ผู้เล่นหนึ่งคนจะได้รับดาบ เธอต้องหนีผู้เล่นคนนั้นโอเค ผมแนะนำอยากขึ้นด้านบนสำหรับผมนะ อ่าขึ้นดีกว่า <laughs> โอ้วู ว้าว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  อ่า โอเคครับทุกคนเมื่อทุกคนกดเสร็จแล้วนะทุกคน กดครบทุกอย่างแล้วใช่ไหมเดี๋ยวผมจะไปเช็คก่อนให้แน่ใจว่าผมกดทุกอย่างแล้วหรือเปล่า นั้นตามนั้นผมกดครบแล้วอันนี้อันนี้ไม่แน่ใจ กดไปอีกรอบหนึ่งโอเคผมกดไปอีกรอบหนึ่งแล้วน่าจะกด ได้เออ โอเคแล้วก็ไปตรงเดสีแดงนะทุกคน แล้วก็ทำตรงนี้ก่อนมันจะได้มองง่ายๆเออเอออ่ะอ่ะโอเค กด โอเค เดี๋ยวเราก็ไปจุดตรงนี้นะครับ นี่เห็นมันจะเปิดตรงนี้คน เอาจริงมันเปิดตั้งนานแหละทุกคนมันสามารถไปได้นี่ก็จะมีประตูเข้าไปโอ้ ความจริงผมก็เคยทำมาแหละทุกคนตอนนั้นผมจำได้ว่าผมเคยทำให้อยู่แล้วผมก็ ตรงนี้มีอะไรบ้างเนี่ย เฮ้ยมันเป็นแบบใหม่ให้ผม อะไรครับเนี่ยมันคือด่านอะไรกันเนี่ยโอ้ เล่นสองแบบในภายในวันเดียวอ๋ออันนี้เนี่ยเป็นแบบอัปเกรดใหม่นะทุกคน โอ้มันมีแบบอัปเกรดใหม่แบบนี้ด้วยโอ้ นี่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 คนสามารถมาเล่นได้ตรงนี้นะทุกคนโอเคผมจะปิดคลิปตรงนี้เลยแหละ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะทุกคนก็ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายจุ๊บๆ